สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำก๋วยจั๊บญวนกินกันนะคะก๋วยจั๊บญวนมี2รสชาตินะคะ ต้นตำรับและรสต้มยำค่ะ วันนี้เราจะทำรสต้มยำนะคะ ในถุงก็จะมีเส้นสดนะคะ เครื่องปรุงต่างๆค่ะ จะมีพริกป่นผัดหอมเจียวผงปรุงรสนะคะ อันดับแรกค่ะ เราเตรียมน้ำเปล่านะคะ เอาเส้นสดล้างในน้ำเปล่าค่ะ ก่อนที่จะนำไปลวกนะคะ เราต้มน้ำเดือด ทิ้งไว้นะคะ แล้วลวกเข้าไปเลยค่ะ เราจะลวกเส้น 1-3 นาทีนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ บางคนชอบเส้น กรอบๆเหนียวๆ บางคนชอบเส้นเละๆ แล้วแต่ความชอบค่ะ เมื่อเส้นสุกแล้วนะคะ เราพักไว้ ได้เลยค่ะ ตักพักไว้ใส่จานรอเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราใส่คะน้าค่ะ ลวกคะน้าลงไปนะคะ เราจะใส่ก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ตามใจชอบค่ะ เมื่อลวกเส้นลวกผักเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำ น้ำซุปกันต่อนะคะ อันดับแรกใส่ผงน้ำซุปค่ะ คือผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยหมูสับหมูยอ เนื้อสัตว์ตามที่เราต้องการอยากใส่เลยค่ะ ใส่ไปคนไปและให้น้ำเดือดและต้มจนสุกนะคะ พอต้มสุกแล้ว ตักใส่ชามได้เลยค่ะ ต่อไปตกแต่งจานให้สวยงามค่ะ หอมเจียวค่ะ พริกป่นผัด ผักชี มะนาว และไข่ลวกค่ะ เราจะลวกไปในน้ำซุปเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบไข่แบบสุกๆค่ะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ